ใครที่ยังไม่เคยถูกหวยเนี่ยงวดนี้ขอให้ถูกหวย หวยที่ออกวันพุธในเดือนมกราคมวันที่ 16 วันที่ 17 20 ปีมีแค่ 3 งวด เราจะเห็นว่าตัวไหนมาบ่อยที่สุดใน 3 งวดนี้ ที่มาบ่อยที่สุดคือเลข 0 ครับ เลข 0 วันที่ 16 มกราคมปี 51 เอา เหลืออีก 2-3 วัน 2 วัน ก็วันหวยออกแล้ว มาตอบคอมเมนต์ของคุณพี่คนนี้นะครับพี่สาวแสนสวยของเรา ที่อยู่กันมานานพอสมควรนั่นแหละ บอกว่า ให้วิเคราะห์เลขสถิติหวยออกวันพุธผมก็ลืมไปว่าเอ๊ะผมวิเคราะห์แล้วหรือเปล่า ยังใช่ไหม ต้องขออภัยด้วยนะถ้ายังนะ <laughs> ลืมเลขสถิติหวยออกวันพุธครับย้อนหลัง 20 ปีจำเพาะเจาะจงในงวดวันที่ 16 หรือ 17 ก็ได้นะครับในเดือนมกราคมย้อนหลัง 20 ปีเลยมีอยู่กี่งวดกันถ้าย้อนหลัง 20 งวดจำเพาะเจาะจงในเดือนมกราคมงวดวันที่ 17 งวดวันที่ 16 ก็ได้นะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นมันก็วันที่ 16 แต่ถ้าเลื่อนกลัวตรงกับวันครูก็เป็นวันที่ 17 แต่ปีนี้ก็เลื่อนออกไปเป็นวันที่ 17 เนื่องจากว่าวันที่ 16 เป็นวันครู มันมีกี่งวดด้วยกัน ย้อนหลังตั้ง 20 ปีอุ้ยทำไมย้อนหลังนานจัง <laughs> ต้องย้อนหลังไปนู่นแหละ 10-20 ปีเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะตรงกันง่ายๆนะเฉพาะเจาะจงในเดือนมกราคมแล้วต้องจำเป็นต้องวันพุธด้วย วันพุธงวดนี้วันที่ 17 มกราคมวันพุธตรงกับวันพุธไหนไปดูซิย้อนหลัง 20 ปีมีอยู่กี่งวดมีทั้งหมดแค่ 3 งวดด้วยกันครับใน 3 งวดนี้มีปีไหนบ้างล่ะมีปี 51 ปี 56 ปี 61 3 ปี มาดูว่าถ้าปี วันที่ 16 มกราคมปี 51 บนเลขท้าย 3 ตัวครับ 010 เลขล่าง 81 ครับ 16 มกราคมปี 56 เลขบนเลขท้ายบนรางวัลที่ 1 981 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 08 ครับวันที่ 17 มกราคมปี 61 เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัว 823 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง 50 ครับรวมเป็น 3 งวดด้วยกัน ใน3งวดนี้นะครับเห็นความแตกต่างกันหรือไม่ถ้า3งวด3ปี3งวดจำเพาะเจาะจงหวยที่ออกวันพุธในเดือนมกราคมวันที่16วันที่17 20ปีมีแค่3งวดเราจะเห็นว่าตัวไหนมาบ่อยที่สุดใน3งวดนี้ที่มาบ่อยที่สุดคือเลข0ครับเลข0วันที่16มกราคมปี51ออกที่บนเข้ามาที่บนนะครับ10วันที่16มกราคม0มาครับล่าง08วันที่17มกราคมปี61 50ล่างเห็นไหมครับมาทั้ง3งวดเลยงวดนี้จะมีศูนย์หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ผมกับบลูคือการเด้อว่าสิมา เอาวิเคราะห์ตามตัวเลขสถิติใครชอบก็ไปเลยครับไปหาซื้อนะลอตเตอรี่เอามาดูกันต่อไปตัวที่2ตัวไหนน่าจะมาครับตัวรองลงมาคือเลขไหนครับคือเลข1ครับและเลข8เราจะเห็นว่ามาแค่2งวดคือปี51 10 81มาทั้งบนทั้งล่างครับปี56นะครับ81 1มาในส่วนของเลข8ครับมา2งวดเช่นเดียวกันนะครับปี51และปี56 81 81มันออกตัวเดียวกันเลย81 81แต่วันที่16มกราคมปี51เนี่ย81ไปอยู่ล่าง ส่วนวันที่16มกราคมปี56 81นั้นไปอยู่บนครับเห็นไหมครับงวดนี้ท่านคิดว่าจะมาตัวไหนครับนี่คือตัวเลขสถิติหวยออกวันพุธย้อนหลัง20ปีที่ตรงในเดือนมกราคมนะครับแต่ถ้าจะเอาย้อนหลังสัก5ปีที่มันตรงกับวันพุธก็ได้นะมาถ้าเราจะเอาเลขสถิติหวยออกตรงกับวันพุธย้อนหลัง5งวดไม่จำเพาะเจาะจงนะครับตรงกับวันไหนก็ได้เดือนอะไรก็ได้ย้อนหลังแค่5งวดไล่ตั้งแต่ปี65วันที่16พฤศจิกายนวันที่1กันยายน1มีนาคมวันที่16สิงหาคมวันที่1พฤศจิกายน5งวดเราดูความแตกต่างกันตรงไหนครับตั้งแต่ปี65มาเลย89 64 41 92มี9แล้วนะ29 92ทีนี้มี52 55 82 67 51 63ปีนี้ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวไหนมันจะเอาพฤติกรรมเลขท้ายไอตัวใดตัวหนึ่งมาออกในงวดนี้หรือเปล่าอย่างเช่น951 63 6เนี่ยออกมาแล้วตัดทิ้งไปเลยครับเหลืออยู่3ตัวที่ความเป็นไปได้น่าจะมาก็คือเลข5เลข1กับเลข3แต่เท่าที่สังเกตเลขล่างเนี่ยจะไม่เคยมีหลักหน่วยที่ออกมาจะมีเฉพาะเลขหลัก10นะครับเห็นไหมครับล่างจะดึงตัวหลัก10มาออกเท่ากับว่าตัดเลข3ออกเหลือกี่ตัวครับ6เนี่ยไม่มาแล้วเพราะมา2งวดติดแล้วหวยออกวันพุธนะครับทีนี้เหลืออยู่แค่เลข5กับเลข1 2ตัวนี้ ไม่แน่นะครับน่าจะมาไม่5กับ1อันนี้พฤติกรรมหวยออกวันพุธไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเอาแค่5งวดย้อนหลังมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูถามกันมานะครับว่าเลขสถิติหวยออกวันพุธเอามาให้ชมแล้วนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าใครจับคู่ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับไม่จับคู่ให้เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนถ้าจับคู่ให้ผิดเนี่ยโอ้โหโดนด่าชิบหาย <laughs> ถ้าถูกก็ดีใจไปแม่อาจารย์อย่างนั้นอาจารย์อย่างนี้แม่นนะพอไม่ถูกเท่านั้นแหละโอ้โหคอมเมนต์ด่ากันเลยโดยเฉพาะนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้แหละตัดปัญหาแค่วิเคราะห์ให้ดูเฉยๆแค่วิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆแล้วไปจับคู่วินเอาคือผมไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนครับรู้แค่วันออกเท่านั้นย้ำนักย้ำหนาว่าไม่รู้หวยตัวที่มันจะออกมาแค่รู้วันออกส่วนใครที่ชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับนี่คือเลขสถิติหวยออกวันพุธจำเพาะเจาะจงในเดือนมกราคมบอกไปแล้วนะเดี๋ยวไล่เลียงสรุปคือหวยออกวันพุธในเดือนมกราคมนี่มีอยู่3งวดด้วยกันคือตัวเด่นสุดนี่มีเลข0ครับตัวรองลงมาก็คือเลข1กับเลข8ดูสถิติย้อนหลังนะครับหวยที่ออกมาบ่อยที่สุดแล้วดูพฤติกรรมของงวดวันพุธย้อนหลัง5ปีไม่จำเพาะเจาะจงนะครับจะเดือนไหนวันไหนท่านผู้ชมฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนี่โอ้ยปวดหัวโอ้ยเลขเยอะเยอะเกิน เยอะเกินที่พูดมามันเยอะเกินเดี๋ยวเลขสถิตินั่นเดี๋ยวหวยนั่นเลขธูปเดี๋ยวครูบาอาจารย์นั่นครูบาอาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าใครจะถูกแต่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่รู้หรอกแค่บอกเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองว่าจะเลือกตัวไหนเราชอบตัวไหนเราก็ตามตัวนั้นแหละครับซื้อตัวนั้นเพียงแค่ว่าครูบาอาจารย์เวลาเราลงหวยลงคลิปลงอะไรกันแล้วแต่นะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจเราบางคนเนี่ยยังไม่มีตัวเลขเลยชอบอยู่ในใจพอไปเจอคลิปนู้นคลิปนี้หรืออาจารย์นู่นอาจารย์นี่พ่อพูดถึงว่าตัวเลขตรงกับใจเราแม้มันก็ชื่นชอบมันก็ฮึกเหิมเข้ามาใช่ไหมครับเอาการซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเอาไฟดับครับ <laughs> ทิ้งท้ายมาช่วงสุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนเรื่องเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงก็ขอให้เล่นพอประมาณพอหอมปากหอมคอนะครับอย่าไปลงทุนอะไรมากมายถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ทำงานไม่ได้เงินนะครับไม่รวยมันมีคนรวยเรื่องของการซื้อหวยอาจจะใช่แต่เราเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะสังเกตที่ดวงของเราซื้อปีหนึ่งก็ยังไม่ถูกปีที่2เนี่ยปีนี้ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าใครที่ยังไม่เคยถูกหวยเนี่ยงวดนี้ขอให้ถูกหวยแล้วก็ใครที่นานๆทีถูกก็งวดนี้ขอให้ปังๆมีเงินหมื่นมีเงินแสนติดกระเป๋าครับ